ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ
ก็จังหวัดกาญจนบุรีก็มีที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเนาะ
แห่ง ก็
วันนี้เราก็มาที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะครับ
ที่
อ่า น้ำตกเอราวัณจัดว่าเป็นน้ำตกที่สวย
บรรยากาศ
แห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ
ดีมากเลยน้ำตกตอนนี้จะพาไป
อ่าติด ท็อป สิบ
ด้านใน
อ่า ติดหนึ่งในสิบของประเทศเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศของน้ำตกกันนะครับ น้ำตกเอราวัณมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ อ่า แต่ละชั้นก็จะมีภาพประกอบความสวยงามของแต่ละชั้นนะครับ ก็วันนี้ก็มาค่อนข้างเย็นแล้วเนาะ พอไปแวะน้ำตกห้วยขมิ้นก่อน ค่อยมาที่น้ำตกเอราวัณครับ อ่า ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพน้ำตกเอราวัณชั้นที่หนึ่งนะครับ อ่า ชั้นที่หนึ่งก็จะเป็นชั้นที่ให้ทุกคนมานั่งกินข้าวได้ นั่งทานน้ำทานอะไรได้เนาะ แล้วก็พาเด็กลงเล่นเนาะ จะเป็นชั้นที่ไม่ค่อยอันตรายเนาะ จะเป็นชั้น อ่ะ น้ำไม่ลึก น้ำไม่ไหลแรงมากนะครับ สำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวหรือมากับคนเฒ่าคนแก่เด็กลงเด็กน้อยก็แนะนำให้เล่นที่ชั้นหนึ่งนะครับ จะปลอดภัย ก็จะให้ชมบรรยากาศของชั้นที่หนึ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศของแต่ละชั้นไปเรื่อยๆเนาะ อ่า เพราะแต่ละชั้นจะมีความสวยงามของ อ่า ชั้นของน้ำตกนะครับ อ่า ก็มีคนทั้งไทยทั้งต่างชาติเนาะ อ่า ส่วนมาก เป็นต่างชาติเนาะ <laughs> ที่จะเจอกันเยอะมาก อ่า เหมารถมาท่องเที่ยวเลยล่ะครับ อ่า ก็ใครที่ไม่เคยมาหรือใครที่เคยมาแล้วก็ อ่ะ ดูอย่างภาพนี้เนาะ อ่า ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะ อืม อันนี้จะเป็นชั้นที่สองนะ ของน้ำตกเอราวัณนะครับ ชั้นที่สองนี้ก็จะมีป่าเยอะเนาะ สำหรับใครที่นั่งแช่เท้าป่าจะมาติดเท้าท่านนะครับ ก่อนแนะนำเนาะ อยากทำความสะอาดเท้าก็แนะนำเลย สำหรับชั้นที่สอง ส่วนชั้นนี้จะเป็นชั้นที่สามเนาะ น้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาสูงเนาะ อ่า ชั้นนี้น้ำค่อนข้างลึก แต่ใครที่มาท่องเที่ยวที่น้ำตกเอราวัณเนาะ ก็ควรใส่เสื้อ ชูชีพนะครับ เพราะน้ำตกเอราวัณ อ่า เขาจะสงวนเนาะ อ่า ป้องกันอันตรายเนาะ ให้ใส่เสื้อชูชีพ อ่าส่วนอันนี้เป็นชั้นที่สี่คือชั้นอกนางพญานะครับ อ่าก็มีชั้นที่น้ำไหลลงมาแล้วโดนโขดหินสองอันอ่าคล้ายๆ หน้าอกของหญิงสาวนะครับอ่าเขาก็เลยเรียกอกนางผีเสื้อนะครับสำหรับชั้นที่สี่นะครับ อ่าก็วันนี้มาถึงเย็นแล้ว ก็รีวิวได้ถึงชั้นที่สี่เนาะเพราะเจ้าหน้าที่เขา ให้ลงเนาะอ่าพอมันเย็นอันตราย ไม่ปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับใครที่มาท่องเที่ยวก็ไม่ควรพลาดนะครับที่จะมาท่องเที่ยวน้ำตกเอราวัณนะครับมีความสวยมากนะครับ